สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มีดโต้ตาแว่น มื้อนี้ยายนงจะพามาเบิงการทดสอบ การทดสอบคมเสียมค่ะ พี่น้อง ทดสอบคมเสียมว่ามันจะคมส่ำใด เดี๋ยวยายนงสิพามาเบิงอันนี้ค่ะ นี่นี่ค่ะ นี่รอยสับ รอยสับจากเหล็กไอเหล็กด้ามใส่เบิ้งคมนี่เบิ้งคมมาเบิ้งคมเสียมนี่ค่ะคมเสียมบ่มีบ่มีอ่อนบ่มีบินบ่มีเบี้ยวเด้อค่ะเอาทดเออนี่ยายนงบ่ได้ทดสอบให้เบิ้งโดนเลยเนาะค่ะนี่เบิ้งนี่นี่ห้อยสับนี่ห้อยสับเด้อค่ะพี่น้องนี่มีห้อยสับเบิงให้เบิงนี่ทดสอบคมให้เบิงนี่ค่ะ เสียมสับเหล็กได้ เอาไปสับเอหากไม้เอาไปสับเอรากไม้ไหมคะลุยได้
เศษปูนเศษปูน
เออสับรากไม้หรือเศษดินเศษหินอยู่ในดินที่เขาขุดขุดไปเนาะค่ะ เวลาเขาขุดไปเจอเขาขุดไปพอนี่ค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ พี่น้องยายนงก็มาทดสอบให้เบิ่งเนาะนี่ค่ะพี่น้องนะยายนงอันนี้เป็นเสียมสี่คูณสิบสองนิ้วนี่ไอ้ที่สับอยู่นี่ค่ะสี่คูณสิบสองนิ้ว ราคาสี่ร้อยบาทสองเล่มนี่สี่คูณสิบสองนิ้ว ราคาสี่ร้อยบาท อันนี้สามสองเล่มนี่ค่ะสามคูณสิบนิ้วนี่สามคูณสิบนิ้ว ราคาสามร้อยบาท อันนี้น้อยๆนี่อันนี้น้อยๆนี่สองคูณแปดนิ้วราคาสองร้อยบาท นี่ค่ะ มือนี้ไอ้น้องเห็ดหลายเหลี่ยมเนอะค่ะนี่นี่เรียงกันอยู่นี่ มีหลายรุ่นหลายราคามีรุ่นสี่นิ้วสามนิ้วสองนิ้วนี่ค่ะ พี่น้อง แต่ละรุ่นราคาแตกต่างกันไปเนาะค่ะ พี่น้อง พี่น้องเอเฮ็ดจากเหล็กแหนบเมิดเลยค่ะ นี่พี่น้องยายน้องเฮ็ดจากเหล็กแหนบ เห็นแล้วสนใจ อยากได้เสียม อยากได้มีด อยากได้อันใดก็แล้วแต่เลยค่ะ มาทดลองใส่ของยายน้องเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง อยากได้ไหนก็แล้วแต่โทรมาหายายน้องได้ที่ศูนย์เก้าสามสี่เก้าหกสามแปดห้าสอง นี่ค่ะ ทักทายกับยายนงได้เด้อค่ะ สามารถรับชมได้สองช่องทาง ทาง YouTube ทางเพจ Facebook เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำแน่ นี่ค่ะ วันนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ